สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับพบกับHonda Dream นะครับรุ่นนี้นะครับ อาการของรุ่นนี้ก็คือไฟหน้าไม่ติดนะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟหน้าไม่ติดนะครับ แล้วก็มาเช็คขั้วนะครับ เช็คขั้วแล้วก็มาเช็คหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้เราไปลองแล้วนะครับ ก็ ติดอยู่นะครับปกตินะครับ แล้วเราก็มาเช็คขั้วนะครับ เช็คขั้วดูนะครับ มันก็ไม่มีไฟออกนะครับผม ไฟไม่ออกตรงขั้วนะครับ ไฟไม่ออกขั้วแล้วเราก็มาเช็คสวิตช์นะครับสวิตช์มันก็ เช็คขั้วสวิตช์แล้วก็ปกติในนะครับ ก็ไฟก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเราก็เลยมาเช็คตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ย้ายมาเช็คที่ ต้นทางนะครับ ต้นทางคือตัวนี้ ตอนแรกเราก็มาเช็คว่าเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับเครื่องติดอยู่นะครับ แล้วเรามาเช็คไฟตัวนี้ครับ ไฟมันออก นิดเดียวนะครับ ออกหรี่ๆนะครับ ส่วนสีขาวนะครับออกหรี่ๆนิดเดียว ส่วนเส้นสีเหลืองนะครับ ก็ไม่ไฟไม่ออกนะครับผม อันนี้เส้นเขียวก็เป็นเส้นกาวนะครับ ก็เช็คไฟแล้วออกนิดเดียวเส้นสีเหลืองมันไม่ออกนะครับ เราก็เลยมาถอดจานไฟดูนะครับ ครับ ถอดจานไฟแล้วก็ เช็คตัวนี้นะครับ คอยไฟตัวนี้นะครับ คอยไฟตัวนี้ร้อนจี่เลยนะครับ ก็คือเราถอด ปลั๊กนี้ออกแล้วนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถแล้วก็ warm ไปสักพักหนึ่งครับคอยตัวนี้ร้อนจี่เลยนะครับผม ก็เลยเราต้อง มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คอยไฟตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าคอยไฟมัน มีปัญหานะครับ หรือว่ามันช็อต ในระบบนะครับ มันก็จะ ไฟมันจะไม่ออกหรือว่าออกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมอันนี้คือปัญหาของไฟหน้าไม่ติดหรือว่าไฟ รถไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวจานไฟตัวนี้นะครับ มัน แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กสี่ก้อนที่อยู่ข้างในนะครับ มันก็มีปัญหาเหมือนกัน นะครับ ผมแม่เหล็กนะครับ มันจะหลวมนะครับแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ หยอดเข้าไปให้มันแน่นสักหน่อยนะครับ ก็คือเวลาตอนนี้คือมันหลวมนะครับ เวลาที่มัน อยู่ในเครื่องนะครับ มันจะดังก็แก๊กแก๊กแก๊กนะครับ แม่เหล็กมันหลวมนะครับ แล้วก็เอากาวหยอดเข้าไปละให้มันแน่นๆนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอีกเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ตัวนี้ปัญหาของตัวนี้ก็คือแม่เหล็กมันหลวมนะชุดแม่เหล็กตัวนี้ครับสี่ก้อนแต่มันหลวมนะครับ เอากาวหยอดไปแล้วนะครับแก้ไข ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ราคาแพงอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราก็ จะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเปลี่ยนตัวนี้แล้วไฟมันจะออกดีไหมนะครับผม โอเคครับตัวนี้คือ คอยไฟของรถ Honda Dream นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ นี่ครับเพื่อน ตัวนี้เราก็ได้ซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ แทนของเก่าเลยนะครับนี่ของเก่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับนี่ของใหม่นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาใส่แทนของเก่าเลยนะครับ ครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะ ประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาจัดให้มันเท่ากันนะครับผม เอา อันนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เส้นนี้สองขั้วนะครับ เส้นนี้สองขั้ว อันนี้เอาแล้วก็เอาด้านสองขั้วมันอยู่ข้างกันนะ อยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ข้างนี้มีเส้นเดียวนะครับขั้วนี้มีเส้นเดียว ครับแล้วก็เอาใส่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสลับขั้วกันเอาแล้วก็ดึง ขูดให้สะอาดแล้วก็ เราจะล้างด้วยฟักนะครับ ก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปนะครับ โอเค เพิ่มตะกั่วให้มันเยอะหน่อย ใส่ท่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ให้มัน เยอะขึ้นสักหน่อย นะครับ เราจะปกีตัวนี้สักหน่อยนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลย เราจะใส่เครื่องเลยนะครับ ที่เรา <coughs> ตอนนี้เรา บัดจีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ท่อหดนะครับ ปิดไว้นะครับ เราใส่ท่อกันความร้อนแล้วแล้วเราก็ใช้ท่อหดนะครับปิดไว้ทีนึง นะครับ แล้วก็ใช้ไฟลนเอานะครับ ลนท่อหดให้มันติด นะครับลนอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะจัดให้มันเข้าระเบียบนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม นี่เลย อยู่อย่างนี้นะครับน็อตตัวนี้นี่มันต้องแน่นนะครับถ้าไม่แน่น มันจะทำให้ตัวนี้นะครับหลุดออกมาได้นะครับ เราต้องเอากาวทาไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ก่อน น็อตตัวนี้นะครับเราต้องย้ำให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด นะครับต้อง เคยแบบว่า ตัว มัดไฟตัวนี้นะครับหลุดออกมานะครับมีนะครับ น็อตหลุดนะครับ น็อตมันคลายแล้วก็ ทำให้ตัวนี้นะครับมันหลุดออกมานะครับก็มี ให้เห็นอยู่นะครับ เราต้อง ใส่ไปให้แน่นๆนะครับ ย้ำเข้าไป นี่จะย้ำเข้าไปครับ อันนี้เราสุดแล้วนะครับ ดันให้มันเข้าด้านในให้สุด ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เราก็จะใส่กาวเหมือนกันนะครับ เพื่อว่าให้มันแน่นๆนะครับ ถ้าไม่แน่นนี่มันหลุดออกมาเลยนะครับงานเข้าเลย นะครับผม นี่นะครับเราจะใส่อัด ให้มันแน่นๆนะครับ ตัวนี้ น็อตคือว่าน็อตมันเล็กนะครับ น็อตมันไม่ใหญ่ ถ้าเราขันไม่แน่นนะมีโอกาสหลุดนะครับผม วิธีการก็คือใส่กาวเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับดันตัวนี้ให้มันลงให้สุด นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป ขันได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับตอกเข้าไปนะครับย้ำ เข้าไป ถ้าไม่ย้ำนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ต่ออย่างนี้เลยนะครับ ย้ำอย่างนี้เลย นิดนึง โอเคครับเรียบร้อยครับ วันนี้เราก็ได้ นี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ใส่จานไฟนะครับ จานไฟตัวนี้เมื่อวานเราได้ทากาวไว้แล้วนะครับผม ก็คือแม่เหล็กมันขยับได้นะครับแล้วก็ทากาวไว้แล้วไม่ให้แม่เหล็กมันขยับ ครับตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน นี่ครับมัดไฟแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วแล้วก็จัดไฟสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อต4ตัวนี้นะครับต้องขันให้แน่นนะครับ1 2 3 4นะครับ4ตัวนี้นะครับต้องขันให้แน่นนะครับ ถ้าขันไม่แน่นนะครับเดี๋ยวใช้ไปใช้ไปแล้วครับมันหลุดนะครับพอมันหลุดแล้วตัวนี้มันนะครับมันจะมา ขูดกับจานไฟนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าเราขันไม่แน่นนะครับ เราต้องขันให้แน่นนะครับผมสำคัญเลยนะครับ น็อต4ตัวนี้นะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่จานไฟกันเลยนะครับ ไฟนะครับ เอามาให้ตรง ตัวนี้จะเป็นร่องริมนะครับใส่ร่องริมให้ตรง ใส่ร่องริมให้ตรงแล้วก็ลองหมุนดูครับมันติดไหมครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็โอเคประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวขันน็อตเข้าไปให้แน่น เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับไฟขึ้นดีนะครับ นะครับโอเคเลยนะครับ ตอนแรกนะครับที่มันเสียนะครับไฟตัวนี้มันจะเช็คแล้วไฟไม่ขึ้นนะครับเส้นสีเหลืองนะครับ ส่วนเส้นสีขาวมันขึ้นนิดเดียว นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ใหม่ขดลวดใหม่นะครับ ขดลวดไฟ ส่องสว่างนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้สีเหลืองเป็นเส้นกาว นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟกัน ขันให้หน่อยครับ ครับเพื่อนๆครับรถคันนี้นะครับที่เราได้เปลี่ยน เมื่อกี้นะครับเราได้เปลี่ยนคอยไฟตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับทีนี้เราเวลาเราเร่งสุดๆนะครับหลอดไฟมันขาดเลยนะครับผม แล้วก็มาเช็คตัวนี้นะครับตัวนี้เสียนะครับเราเอาของใหม่ ลองเข้าไปแล้วครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ตัวเก่าตัวนี้นะครับมันเสียนะครับเวลา เร่งแรงๆนะครับ หลอดไฟขาดเลยนะครับผมตัวนี้มันคุมไฟไม่ได้นะครับคุมไฟไม่อยู่นะครับ คือมันเสียนะครับเสียแล้วนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับนี่ครับเดี๋ยวได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม นะครับ คันนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ รถคันนี้ก็จะเปลี่ยนหลอดไฟนะครับหลอดไฟหลอดหนึ่งแล้วก็ ขด มัดไฟนะครับ มัดไฟแล้วก็เปลี่ยน ชุด แผ่นชาร์จนะครับ เปลี่ยนอยู่3อย่างนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ นะครับผม ตอนแรกมานะครับไฟไม่ติดเลยนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยน3อย่างนะครับหลอดไฟด้วยนะครับแล้วก็ ขดลวดนะครับขดลวด นะครับมัดไฟตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวชาร์จไฟตัวนี้นะครับ นะครับผม แค่นี้นะก็จะใช้ได้แล้วนะครับผม
นะครับ พอเราพันให้ขั้วมันลงกาวดีๆนะครับมันก็จะสว่างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ แค่นี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้แก้หลอดไฟขาดแล้วนะครับ